สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็พบกันเช่นเคยคลิปนี้ก็มีบ้านสวยๆนำเสนอเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านรีโนเวท ฟังก์ชันบ้านหลังใหญ่มากนะครับแล้วก็เนื้อที่เยอะฟังก์ชันบ้านสี่ห้องนอนสองห้องน้ำเนื้อที่เจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะครับอยู่ในโครงการหมู่บ้านนันนรินทร์ถนนคู้คลองสิบนะครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับนี่หลังนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันได้เลยครับ นี่คือถนนหน้าตัวบ้านนะครับคอนกรีตกว้างๆเลยนะครับสิบเมตรนะครับนี่เลยนะครับหลังนี้หลังนี้ ฟังก์ชันบ้านสี่ห้องนอนสองห้องน้ำนะครับเนื้อที่เจ็ดสิบเอ็ดตารางวามีเทอเรสทางด้านหน้าอันนี้ด้านหน้ากับด้านข้างนะแล้วก็มีอีกหนึ่งชุดด้านหลังนะครับใหญ่ทั้งสองชุดเลยนะครับนี่เลยนี่เลยรีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับ ใต้เทอเรสด้านหน้าอันนี้ก็จะทำเป็นที่จอดรถในร่มให้แบบนี้นะครับพื้นปูกระเบื้องไว้ให้สวยงามจอดรถในบ้านได้ สองถึงสาม คันนะรถเล็กได้สามคันรถใหญ่ได้สองคัน นี่แบบนี้นะครับรั้วฝั่งด้านขวากับด้านหลังนะครับมีทำระแนงเพิ่มนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ ถัดมาโซนตรงนี้ก็จะทำเป็นศาลานั่งเล่นนะครับซุ้มนั่งเล่นประมาณนี้ทำเป็นเฉลียงนะครับอันนี้เป็น ไม้นะครับเป็นไม้เอาไว้เป็นมุมจิบกาแฟรับลมเย็นๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ โซนตรงนี้ก็ปูหญ้าไว้ให้เขียวๆแบบนี้นะครับ หมู่บ้านนันนรินทร์นะครับถนนคู้คลองสิบเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับก็ใกล้ๆกับ วัดสามง่ามนั่นเองนะครับถ้าเดินทางมาจากทาง มีนบุรีนะครับก็ใช้ถนนคู้ซ้ายนะครับถนนมิตรไมตรีจากตรงแยกไฟแดงที่ตัดกับถนนมิตรไมตรีนะครับมาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสามกิโลนะครับประมาณสามกิโลเข้าจากถนนหลักถนนคู้คลองสิบเนี่ยมาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสักแปดร้อยเมตร ตลาดที่ใกล้ๆก็จะมีตลาดหน้าวัดสามง่ามนะครับตลาดสด เซเว่น ซี เจ โลตัสนะครับประมาณสองกิโลนะครับ นี่เลยก็เชื่อมต่อออกได้หลายเส้นทางนะครับจะออกเส้นลำลูกกาออกนิมิตใหม่ ออกนครนายกอ่าได้หมดเลยนะครับตรงนี้ ก็เชื่อมต่อได้สะดวกสบายนะครับเดินทางสะดวกสบายด้านหน้ามี พื้นที่เหลือเยอะนะครับปูเป็นสนามหญ้าไว้แบบนี้นะครับไว้ให้เด็กๆเล่นเดินวิ่งเล่นได้สบายมากนะครับอันนี้เป็นหญ้าจริงนะลงหญ้าจริงไว้ให้นะครับสวยงามแบบนี้ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ บ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่นะครับเนื้อที่เยอะรีโนเวทให้แล้วสวยๆหมู่บ้านนันนรินทร์ถนนคู้คลองสิบนะครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวหลังนี้นะครับเดินได้รอบบ้านเดี๋ยวพาเดิน ดูรอบๆกันก่อนละกันนะครับฝั่งนี้มีปูกระเบื้องไว้ให้ทำเป็นลานซักล้างได้นะครับตรงนี้ ตากผ้าได้ อ่าตรงนี้มีปั๊มน้ำแท่งน้ำ ติดตั้งให้แล้วนะครับของใหม่ทั้งเซ็ต ตรงนี้มีหลังคาด้านบนเป็นลานซักล้างได้แล้วก็ตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับทำจุดติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีปลั๊กไฟ ด้านหลังก็มีปูกระเบื้องเต็มพื้นที่แบบนี้ นี่ รั้วด้านหลังก็ทำระแนงเพิ่มนะ ประมาณเมตรหนึ่ง นี่แบบนี้นะครับ นี่มาถึงศาลานั่งเล่นแล้วนะครับ พื้นนี้เขายังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะอ่า เดี๋ยว ถ้าก่อนโอนเดี๋ยวจะลงให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเดินเข้าออกเยอะนะครับยัง ถ้า ลงไปแล้ว มันจะชำรุดครับ <laughs> มันจะมันจะไม่สวยมันจะไม่สวยก็เดี๋ยวไว้ลงทีหลังนะครับเดี๋ยว ลงให้แน่นอนแลกเกอร์นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในตัวบ้านหลักกันนะครับ นี่อ่ะโอเคเดินมาวนมาถึงหน้าบ้านละ ประตูหน้าต่างนะครับเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับเป็นบานกระจกทั้งหมดแล้ว นี่เป็นประตูทางเข้าหลักนะครับเป็นบานสไลด์เปิดได้สองฝั่งเปิดได้กว้างๆเลย เปลี่ยนหมดนะครับประตูหน้าต่าง นี่เข้าไปถึงชั้นล่างนะครับอันนี้เป็นโถงชั้นล่างนะครับพื้นปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโตแผ่นใหญ่หกสิบคูณหกสิบเซนนะครับตกแต่งไว้ให้สวยหรูแบบนี้เลยโถงชั้นล่างกว้างมากนะครับฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้สองจุดนะครับมีด้านนี้ ครับนี่ด้านนี้ตรงตรงนี้เป็นโซนรับแขกนะครับเป็นโซนรับแขกเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนะครับแถมทุกรายการนะครับของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นฝั่งนี้เป็นโซฟาทรง L ตัวใหญ่สวยๆหรูๆแบบนี้ก็แถมให้นะครับที่ไม่ได้แถมพวก prop แต่งไม่ได้แถมนะครับ กระถางต้นไม้ดอกไม้ไม่ได้แถมเท่านั้นเองเฟอร์นิเจอร์ แถมทุกรายการผนังฝั่งนี้ก็มี built-in นะครับทำเป็น ชั้นวางทีวีแบบนี้สวยหรูสวยหรูนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ นี่อ่ะถัดมาตรงนี้จะเป็นโซน รับประทานอาหารนะครับโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งอันนี้แถมให้นะครับเก้าอี้ก็เป็นเบาะนุ่มๆสวยหรูแบบนี้นะครับ ถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะครับอันนี้เป็น เคาน์เตอร์บาร์ใหญ่ๆเลยนะครับเป็นเคาน์เตอร์บาร์ด้วยเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานด้วยนะครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นฝ้าฉาบเรียบเช่นเดียวกันนะครับ เล่นระดับซ่อนไฟสวยหรู ใหญ่ขนาดไหนต้องมาดูมุมนี้ เคาน์เตอร์บาร์ ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก แล้วก็ของแถมนะครับใช้แบรนด์เกรด A นะครับเฮฟเฟอเร่ทุกรายการซิงค์ล้างจานนะครับอันนี้สองหลุม ก๊อกน้ำนะครับนี่แบรนด์เฮฟเฟเร่ ทุกชิ้นนะครับทุกชิ้น นี่นะครับอ่าซิงค์ล้างจานก็เขาทั้งเคาน์เตอร์บาร์ทั้งเคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับทำขึ้นมาใหม่ด้านล่างก็ทำตู้เก็บของใส่บันซิงค์ไว้ให้สวยๆแบบนี้นะครับนี่ฝั่งด้านนี้จะเป็น เคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวก็เป็นรูปตัว ไอ แผ่น top สีดำนะครับแถมหัวเตาแก๊สนะครับสามหัวนะครับก็แบรนด์ชั้นนำเช่นเดียวกันนะครับเฮฟเฟเร่นะครับเครื่องดูดควันอ่าเครื่องดูดควันก็เป็นเฮฟเฟเร่เช่นเดียวกันนะครับ มีลูกเล่นให้เล่นด้วยนะเครื่องดูดควันนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่กระจกเปิดออกเองแบบนี้นะครับ สวยหรูไฮโซมากนะครับ ไฮโซมาก อ่ะโอเค อุดดูดควันผ่านไปนะอ่ะปิดก่อน ปิดก่อนนะครับตรงนี้มีประตูด้านข้างออกไปตรง โซนจิบกาแฟนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรเฉลียงอ่ะเฉลียงแล้วก็ซุ้มศาลานั่งเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ เอออ่ะโอเค มุมนี้ จะเป็นมุมห้องโถงนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านก็ กว้างสวยหรูแบบนี้นะครับตกแต่งไว้ให้สวยหรูเลย อ่ะถัดไปไปดูห้องน้ำกันหน่อยนะครับ ห้องน้ำมีสองห้องด้วยกันชั้นล่างหนึ่งห้องกับชั้นบนหนึ่งห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำที่หนึ่งนะครับห้องน้ำชั้นล่างกว้างนะครับจัดว่ากว้างมากนะครับ ก็ปรับปรุงให้สวยหรูนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับฝักบัวก็ให้เป็นแบบ rain shower แบบนี้ ชุดใหญ่ๆเลยนะครับสุขภัณฑ์ใช้อย่างดี ชิ้นเดียวนะอันเนี้ย เกรด เอ ชิ้นเดียว หลังนี้มีห้องนอนชั้นล่างนะครับหนึ่งห้องนี่คือห้องนี้นะครับไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันนะครับ นี่ก็ ไม่แคบนะนอนได้นะครับลงเตียงสามฟุตครึ่งได้ตู้เสื้อผ้าสามฟุตครึ่งได้อยู่นะครับนอนได้ไม่อึดอัดนะครับมีหน้าต่างอ่ะ แล้วก็เดินสายไฟ ให้เป็นจุดติดตั้งแอร์เรียบร้อยนะครับติดตั้งแอร์ได้สะดวก ผ่านไปนะครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดู อีกสามห้องชั้นบนนะครับ ข้างบนก็จะมีอีกสามห้องนอน ด้านนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสองนะครับก็ ออกแบบ ดีนะครับลาดเอียงเดินสะดวกกว้าง โครงสร้างเป็นไม้พื้นเป็นไม้แบบนี้นะครับ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับชั้นสองพื้นก็ปูใหม่ทั้งชั้นเช่นเดียวเช่นเดียวกันนะครับสีเดียวลายเดียวกับชั้นล่างเลยเป็นแกรนิโตแผ่นใหญ่หกสิบคูณหกสิบเซนนะครับเดินขึ้นมาเลี้ยวขวา ก็จะเป็นห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับเต็มพื้นที่ด้านหน้าของหลังนี้เลยอ่า หน้าบ้านหลังนี้หันทิศดีด้วยทิศตะวันออกนะครับฝ้าเพดานสูงโปร่งแบบนี้นะครับฝ้าฉับเรียบนะครับฝ้าฉับเรียบ นี่เลยกว้างๆเลยนะครับมีหน้าต่างสามชุดด้วยกันนะครับหนึ่งฝั่งนี้ด้านข้างกับด้านหน้าสองแล้วนะครับแล้วก็มีประตูออกไปเทอเรสด้านหน้า แล้วก็จะมีด้านนี้อีกหนึ่งชุดนะครับด้านนี้อีกหนึ่งชุดหน้าต่างมีสามชุดแล้วก็ประตูหนึ่งชุดนะครับ กว้างๆกันไปเลยนะครับหน้าบ้านหันทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปดู terrace กันหน่อยนะครับ terrace ใหญ่มากนะครับ นี่เลยก็ หน้าบ้านหันทิศตะวันออกเนี่ยก็จะได้รับแดดตอนเช้านะครับ ได้รับแดดตอนเช้านี่ กว้างแบบนี้เลยนะครับอันนี้ terrace ด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ ตรงนี้มีก่อผนังเพิ่มนะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ อ่ะโอเค ไปดูมุมนี้ ใช้แบรนด์เฮฟเฟเล่หมดเลยนะอันนี้เป็นโคมไฟนะครับ โคมไฟก็ยังเฮฟเฟเล่เลยอันนี้เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับติดเองอัตโนมัติตอน พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟ หลวงนะครับใช้ พลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับนี่อ่ะอันนี้ เป็นมุมเข้ามาเข้ามาตัวบ้านนะครับแบบนี้ เทเลสกว้างๆอันนี้ชุดแรกนะชุดแรกมีชุดหลังอีกหนึ่งชุดนะครับใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไฟสนามไว้ให้ด้วยนะครับสปอตไลท์นะครับ เวลาจัดปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราย้อนกลับเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้จะเป็นมุม ห้องนอนใหญ่นะครับจากระเบียงเข้ามาด้านใน เพดานสูงโปร่งมากเลยนะครับ ลากสายให้ติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อยนะครับทุกห้องเลย นี่เผื่อไว้แล้วนะครับติดตรงนี้ได้เลย ติดตรงนี้ได้เลยอ่าโอเค ไปต่อกันด้วยห้องน้ำห้องน้ำชั้นสองนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลย ห้องน้ำมีสองห้องด้วยกันชั้นล่างหนึ่งห้องชั้นบนหนึ่งห้องนะครับ ปรับปรุงให้สวยๆนะครับปูผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับฝักบัวก็ให้เป็นแบบใหญ่ๆ rain shower เหมือนกันแล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องนะครับของใหม่แกะกล่องนะครับนี่เลย ไปดูกันต่อที่ห้องที่สามกับห้องที่สี่นะครับอันนี้อยู่โซนด้านหลังคู่กันแบบนี้แล้วก็จะมีประตูเดินออกไป เทอเรสด้านหลังนะครับอ่ะก่อนเข้าห้องที่สามห้องที่สี่ดูโถงบันไดกันก่อนนะครับ นี่โถงบันไดชั้นสองนะครับสูงโปร่ง กว้างเดินสะดวกนะครับเชื่อมต่อได้สามห้องสะดวกมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ห้องที่สามกันต่อนะครับห้องที่สามอ่ะเข้าห้องนี้ละกันนะครับ ห้องที่สามก็ไม่เล็กนะลงเตียงสามฟุตครึ่งห้าฟุตได้สบายๆนะครับ ลงตู้เสื้อผ้าสักสามฟุตครึ่งมีหน้าต่างสองชุดด้วยกันด้านข้างกับด้านหลังนะครับแล้วก็มี ประตูออกไปเทอเรสด้านหลังนะครับเทอเรสด้านหลังก็ กว้างพอๆกับข้างหน้าเลยนะครับกว้างมากกว้างมากนี่นะครับเทอเรส ท่านใดที่ชอบบรรยากาศแนวต่างจังหวัดนะครับหลังนี้ผมว่าถูกใจท่านแน่นอนนะครับด้านหลังวิวสวยมากนะครับ สวยมากเป็นทุ่งนาแล้วก็ สวนเขียวๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่เลย เช้าๆเย็นๆลมเย็นมากนะครับผมมาหลายรอบแล้วติดใจตรงมุมนี้แหละ <laughs> ติดใจตรงมุมนี้แหละ นี่แหละนะครับ หมู่บ้านนันนรินนะครับ ถนนคู้คลองสิบ เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำเนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะครับ นี่ห้องที่สี่ก็มีประตูออกมาเทอเรสตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่ติดกันแบบนี้ห้องที่สามกับห้องที่สี่ เดี๋ยวเดินย้อนกลับเข้าไปที่ห้องที่สามแล้วกันนะครับ นี่อ่ะ แล้วก็เข้าห้องที่สี่ <laughs> จะได้ไม่งง จะได้ไม่งงนี่ห้องที่สี่อยู่คู่กันเนี่ยอยู่คู่กัน นี่ห้องที่สี่ห้องที่สี่นี่จะกว้างกว่าห้องที่สามนิดนึงนะก็ลงเตียงห้าฟุตได้สบายเลย ตู้เสื้อผ้าสามฟุตครึ่งห้าฟุตใส่ได้อยู่นะครับมีหน้าต่างสองชุดด้วยกันนะครับด้านข้างกับด้านหลังนะครับแล้วก็มีประตูออกไปเทอเรสเหมือนกัน นี่แบบนี้นะครับ หมู่บ้านนันนรินทร์นะครับถนนคู้คลองสิบเขตหนองจอกกรุงเทพนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยวละแวกนี้นะครับแถวหนองจอกคู้คลองสิบนะครับคู้คลองเก้าคู้ซ้ายคู้ขวานะครับแถววัดสามง่ามแถวจุฬาราชมนตรีนะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับ หมู่บ้านนันนรินทร์ถนนคู้คลองสิบนะครับคู้คลองสิบซอยสองใกล้ๆกับวัดสามง่ามนะครับสวย เดินทางสะดวก ฟังก์ชันบ้านหลังใหญ่เนื้อที่เยอะนะครับก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบ้านสวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย